บทที่ 6 การควบคุมกระบวนการปรับคุณภาพน้ำแร่ธรรมชาติ จากคู่มือสำหรับผู้ควบคุมการผลิตน้ำบริโภคในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิทน้ำแร่ธรรมชาติและน้ำแข็งบริโภค โดยกองอาหารสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา น้ำแร่ธรรมชาติจากแหล่งน้ำใต้ดิน ได้จากกระบวนการกรองโดยธรรมชาติ มีองค์ประกอบทางเคมีที่เป็นส่วนประกอบที่จำเป็น การนำมาบริโภคต้องอยู่ภายใต้สภาพที่น้ำยังคงคุณภาพตามแหล่งน้ำ คือไม่ปนเปื้อนจุลินทรีย์หรือเคมี จึงให้ดำเนินการที่แหล่งน้ำนั้นๆ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนจุลินทรีย์ จากการลำเลียงขึ้นมาจากแหล่งดังกล่าว และต้องไม่ผ่านกระบวนการหรือกรรมวิธีใดๆ ยกเว้นการปรับปริมาณก๊าซ หรือการกำจัดสารประกอบที่ไม่คงตัว เช่นเหล็ก แมงกานีส กำมะถัน สารหนู โดยกรรมวิธีที่ใช้ ต้องไม่ทำให้สารประกอบที่สำคัญในแร่ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ที่ต่างไปจากการผลิตน้ำบริโภคที่มุ่งเน้นขจัดสิ่งเจือปนในน้ำออกให้ได้มากที่สุด แหล่งน้ำแร่ธรรมชาติ การคัดเลือกจะต้องได้จากแหล่งน้ำใต้ดินที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ และมีแร่ธาตุต่างๆ อยู่ตามคุณสมบัติสำหรับแหล่งน้ำนั้นๆ โดยที่คุณภาพน้ำแร่ธรรมชาติที่ได้จากแหล่งน้ำนั้น จะต้องมีความคงตัวของสารประกอบ คือคงเดิมเท่าที่มีอยู่ในธรรมชาติ ไม่มีการปนเปื้อนหรือแต่งเติมสารเคมีใดๆ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านประจุและอุณหภูมิตามธรรมชาติได้เล็กน้อย การขุดเจาะจะต้องมีขั้นตอนที่สามารถป้องกันการปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อมได้ และต้องมีการผลิตในบริเวณแหล่งน้ำธรรมชาติแหล่งนั้นๆ เท่านั้น ภายใต้ลักษณะที่ดี ทั้งนี้ต้องมีการดูแลบริเวณโดยรอบบ่อบาดาลให้สะอาด มีสภาพดี มีการกั้นบริเวณไม่ให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปภายในบริเวณบ่อ และอาจจะต้องมีการลดปริมาณจุลินทรีย์ในน้ำดิบตามความจำเป็น โดยทั่วไปน้ำแร่ธรรมชาติไม่ควรมีการปนเปื้อนจุลินทรีย์ โดยให้ตรวจสอบผลวิเคราะห์น้ำดิบ เพื่อพิจารณาความจำเป็นของการลดปริมาณจุลินทรีย์ในน้ำดิบ และหากพบการปนเปื้อนจุลินทรีย์เกินมาตรฐานน้ำแร่ธรรมชาติ แสดงว่าการขุดเจาะและลำเลียงน้ำจากแหล่งกำเนิดมาใช้ เกิดการปนเปื้อนจากชั้นผิวดิน จากอุปกรณ์ลำเลียง หรือจากสิ่งแวดล้อม จึงควรเพิ่มมาตรการป้องกัน เช่นการทำความสะอาดและฆ่าเชื้ออุปกรณ์ลำเลียง การรักษาสภาพปลอดเชื้อในท่อลำเลียงใต้ดิน เช่นการเพิ่มความดันภายในท่อให้มากกว่าความดันภายนอก หรือเรียกว่าให้มี positive pressure ในกระบวนการกรองเพื่อกำจัดประกอบที่ไม่คงตัวบางกระบวนการ มีผลในการลดปริมาณจุลินทรีย์ด้วย เช่นการกรองด้วยระบบ microfiltration หรือระบบ ultrafiltration ไม่ใช้สารเคมีฆ่าเชื้อเช่นคลอรีน เพราะจะทำให้สารประกอบสำคัญของน้ำแร่ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไป กระบวนการปรับคุณภาพน้ำแร่ธรรมชาติ โดยหลักการ น้ำแร่ธรรมชาติเป็นน้ำที่คุณภาพดี สามารถบริโภคได้โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการใด แต่หากต้องมีกระบวนการผลิต กฎหมายกำหนดให้ดำเนินการได้ตามความจำเป็นเท่านั้น และกรรมวิธีนั้นจะต้องไม่ทำให้ปริมาณสารประกอบในน้ำแร่ธรรมชาติ อันเป็นตัวกำหนดสมบัติของน้ำแร่นั้นเปลี่ยนแปลงไป กระบวนการที่สามารถดำเนินการได้ ได้แก่ การปรับปริมาณก๊าซที่มีอยู่ในน้ำแร่ธรรมชาติ หรือการกำจัดสารประกอบที่ไม่คงตัว เช่นเหล็ก แมงกานีส กำมะถัน สารหนู เฉพาะวิธีต่อไปนี้เท่านั้น 1. วิธีทำให้ตกตะกอนหรือ decantation 2. วิธีการกรองหรือ filtration หรืออาจมีการเติมอากาศหรือ aeration เพื่อเร่งการตกตะกอนหรือเร่งการกรอง ตามความจำเป็นก่อนการกำจัดก็ได้ กระบวนการที่เลือกใช้ ต้องสามารถลดอันตรายที่มีอยู่ในน้ำดิบให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัย และอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ตลอดระยะเวลาที่มีการผลิต กระบวนการจะต้องสัมพันธ์กับอัตราการผลิต ไม่ดำเนินการเกินกำลังการผลิตจนขาดการดูแลบำรุงรักษา การปรับปริมาณก๊าซ การปรับปริมาณก๊าซที่มีอยู่ในน้ำแร่ธรรมชาติทำได้2กระบวนการคือ 1. การเพิ่มก๊าซให้ละลายในน้ำมากขึ้น หรือเรียกว่า aeration เป็นกระบวนการซึ่งทำให้น้ำสัมผัสกับอากาศ เพื่อลดความเข้มข้นของก๊าซ สารบางชนิดที่ระเหยได้ และโลหะบางชนิดที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำ เช่นธาตุเหล็ก การเติมอากาศกระทำได้หลายวิธี ได้แก่การทำให้น้ำเป็นแผ่นฟิล์ม หรือทำเป็นน้ำตก การทำเป็นเครื่องกีดขวางให้น้ำไหลผ่าน การพ่นน้ำให้สัมผัสกับอากาศ หรือพ่นอากาศเข้าไปในน้ำ หรือการผสานวิธีการต่างๆที่กล่าวมาเข้าด้วยกัน หรือการเติมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 2. การลดก๊าซในน้ำให้น้อยลงหรือเรียกว่า deaeration โดยปกติมีทั้งกระบวนการทางเคมี และกระบวนการเชิงกล แต่กรณีที่ใช้กับน้ำแร่ธรรมชาติ เพื่อมิให้กระทบต่อองค์ประกอบตามธรรมชาติของน้ำแร่ จึงสามารถใช้ได้เฉพาะกระบวนการเชิงกล คือกระบวนการ deaeration โดยการเพิ่มอุณหภูมิให้กับน้ำ และทำให้เกิดการกำจัดก๊าซและออกซิเจน ที่ละลายอยู่ในน้ำออกไป จากทฤษฎีของเฮนรี่ลอ ซึ่งได้อธิบายความสัมพันธ์ ระหว่าง อุณหภูมิ ความดัน และความสามารถในการละลายของสารละลายไว้ดังนี้ 1. ความสามารถในการละลายของก๊าซในสารละลายจะลดลง เมื่อความดันของก๊าซที่อยู่เหนือสารละลายลดลง 2. ในความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิ กับความสามารถในการละลายของสารละลาย คือเมื่ออุณหภูมิของสารละลายสูงขึ้น ความสามารถในการละลายของก๊าซในสารละลายจะลดลง และยิ่งอุณหภูมิสูงจนเข้าใกล้อุณหภูมิอิ่มตัว หรือเรียกว่า saturation temperature ความสามารถในการละลายก็จะยิ่งลดลงมากขึ้น ดังนั้น deaerator จึงใช้หลักการทั้งสองนี้ มาประยุกต์ใช้ในการกำจัดก๊าซออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ และก๊าซอื่น ๆ หรือเรียกว่า non-condensable gas ออกจากน้ำ การกำจัดสารประกอบที่ไม่คงตัว การทำให้ตกตะกอนหรือ decantation สารแขวนลอยบางชนิดที่มีขนาดใหญ่มากกว่า 1 ไมครอนมาก หรือมีความถ่วงจำเพาะมากกว่าน้ำ เช่นตะกอนดิน เศษอาหารหรือเศษอินทรีย์วัตถุและจุลินทรีย์เป็นต้น หากปล่อยทิ้งไว้สักพักตะกอนของสารเหล่านี้จะตกลงสู่ก้นถังเองตามธรรมชาติ และค่อยๆรินแยกส่วนใสออก แต่ในกรณีที่สารแขวนลอยบางชนิดที่มีขนาด 1 ไมครอนหรือใหญ่กว่าเล็กน้อย หรือมีความถ่วงจำเพาะน้อยกว่าน้ำ จะไม่เกิดการตกตะกอน แต่จะแขวนลอยในตัวกลางตลอดเวลา ไม่สามารถใช้วิธีการตกตะกอนด้วยวิธีธรรมชาตินี้ได้ ในการผลิตน้ำบริโภค มักใช้การตกตะกอนด้วยสารเคมีหรือที่เรียกว่า coagulation ช่วย โดยเติมสารเคมีบางชนิดลงไปในน้ำ เพื่อให้สารแขวนลอยที่มีขนาดเล็กๆรวมตัวกัน เป็นอนุภาคใหญ่และตกตะกอนลงมา ทำให้ง่ายต่อการกำจัดนั้น แต่วิธีนี้ไม่สามารถใช้ได้ในกระบวนการผลิตน้ำแร่ธรรมชาติ เนื่องจากมีผลต่อองค์ประกอบของน้ำแร่ตามธรรมชาติของแหล่งกำเนิด การกรองกรวดทราย โดยให้น้ำไหลผ่านถังกรอง ที่มีชั้นของกรวดทรายเรียงตามขนาดที่พอเหมาะภายในถัง ซึ่งเป็นการกรองก่อนที่จะเข้ากระบวนการกรองอื่นๆต่อไป เพื่อขจัดสิ่งเจือปนทางกายภาพ เช่นตะกอน เศษดิน ทราย และสารแขวนลอยขนาดใหญ่เท่านั้น อนุภาคสารแขวนลอยขนาดเล็ก และสารคอลลอยด์ไม่สามารถกำจัดออกได้ด้วยการกรองกรวดทราย การทำความสะอาดสารกรองกรวดทราย ทำโดยวิธีการล้างย้อนหรือเรียกว่าการ backwash ทั้งนี้น้ำแร่ธรรมชาติที่สะอาดมาแล้วไม่จำเป็นต้องผ่านกระบวนการนี้ เพราะหากดูแลทำความสะอาดและบำรุงรักษาไม่ดี จะก่อให้เกิดการปนเปื้อนมากขึ้น สารกาไซต์เป็นสารกรองน้ำที่กรองสารแขวนลอยได้มากกว่าทราย เนื่องจากมีพื้นผิวเป็นเหลี่ยมมุม ซึ่งทำให้มีช่องว่าง สามารถกักเก็บสารแขวนลอยได้ในปริมาณมาก สารกรองแมงกานีส มีคุณสมบัติขจัดสนิมน้ำ โดยการออกซิไดซ์เหล็กและแมงกานีสที่ละลายอยู่ในน้ำ ให้เปลี่ยนไปอยู่ในรูปที่ไม่ละลายน้ำ และทำหน้าที่เป็นสารกรอง เพื่อกรองผลึกเหล็กและแมงกานีสที่เกิดขึ้นด้วย สารกรองคาร์บอน มีคุณสมบัติในการดูดกลิ่น สี คลอรีน แก๊ส และสิ่งเจือปนในน้ำไว้ในรูพรุน ถือเป็นการกรอง และไม่ทำให้สารประกอบที่สำคัญในน้ำแร่ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไป ไส้กรองใยสังเคราะห์ทำจากโพลีเอสเตอร์ มีคุณสมบัติในการกรองสิ่งเจือปนต่างๆออกจากน้ำ มีรูกรองขนาด 5-30 ไมครอน ไส้กรองเซรามิก มีรูกรองละเอียด บางชนิดมีรูกรองละเอียดถึง 0.3 ถึง 1.0 ไมครอน จึงมีประสิทธิภาพในการกรองสิ่งเจือปนที่มีขนาดเล็กมากได้ดี ถือว่าเป็นการกรองที่สอดคล้องตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข การกรองด้วยเยื่อกรองไมโครฟิลเตรชัน เยื่อกรองที่มีความละเอียด มีขนาดรูกรอง 10 ไมโครเมตร ถึง 0.1 ไมโครเมตร หรือ 100 นาโนเมตร ใช้ในการขจัดสารแขวนลอยและแบคทีเรีย แร่ธาตุสำคัญในน้ำแร่ธรรมชาติสามารถลอดผ่านไปได้ กรรมวิธีที่กฎหมายกำหนดไม่ให้ใช้ในกระบวนการปรับคุณภาพน้ำแร่ธรรมชาติ เนื่องจากมีผลทำให้องค์ประกอบสำคัญของน้ำแร่ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไป เช่นสารกรองเรซิน เนื่องจากมีคุณสมบัติในการดึงอนุมูลทางเคมีที่มีประจุบวกจากน้ำ โดยวิธีการแทนที่ประจุทางเคมีที่ผิวของเรซิน จึงนำคุณสมบัตินี้มาใช้ลดความกระด้างของน้ำ มีผลทำให้องค์ประกอบของน้ำเปลี่ยนแปลงไป เยื่อกรองนาโนฟิลเตชัน และเยื่อกรอง RO เนื่องจากเยื่อกรองมีความละเอียด ทำให้สิ่งปนเปื้อน สารเคมี โลหะหนัก ลินทรีย์ และแร่ธาตุสำคัญในน้ำแร่ ไม่สามารถลอดผ่านไปได้ จึงมีส่วนทำให้องค์ประกอบของน้ำเปลี่ยนแปลงเช่นกัน การเติมโอโซน เนื่องจากโอโซนเป็นโมเลกุลที่ประกอบไปด้วยออกซิเจน 3 อะตอม จึงเป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดี มีประสิทธิภาพสูงในการทำลายจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำ ทำให้เซลล์เกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่สามารถซ่อมแซมได้ ซึ่งไม่เป็นไปตามหลักการที่ว่า น้ำแร่ธรรมชาติ มีคุณภาพมาตรฐานทางด้านจุลินทรีย์ดีตามแหล่งของน้ำนั้นๆ นอกจากนี้การใช้โอโซน อาจทำให้องค์ประกอบของน้ำแร่ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไป จากการทำปฏิกิริยากับสารโบรไมด์ในน้ำแร่ธรรมชาติ กลายเป็นโบรเมต ซึ่งเป็นสารก่อกลายพันธุ์ และอาจก่อมะเร็งในคน ในวงเล็บ องค์การอนามัยโลกกำหนดให้มีโบรเมตในน้ำดื่ม ได้ไม่เกิน 10 ไมโครกรัมต่อลิตร แต่ประเทศไทยยังไม่มีการกำหนดค่ามาตรฐาน การใช้รังสี UV รังสี UV มีช่วงความยาวคลื่นที่ฆ่าเชื้อได้ ในความเข้มที่พอเหมาะ เมื่อฉายตกกระทบบนจุลินทรีย์โดยตรง ในช่วงเวลาสัมผัสที่เหมาะสม ลำแสงนี้จะทำให้เกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีในเซลล์ และทำให้จุลินทรีย์ตายในที่สุด ซึ่งไม่เป็นไปตามหลักการที่ว่า น้ำแร่ธรรมชาติมีคุณภาพมาตรฐานทางด้านจุลินทรีย์ดีตามแหล่งของน้ำนั้นๆ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง ติดตามผลงานอื่นๆของเราได้ที่ช่อง YouTube Excellent Product and Supply และขอขอบพระคุณเอกสารคู่มือสำหรับผู้ควบคุมการผลิตน้ำบริโภคในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิท น้ำแร่ธรรมชาติและน้ำแข็งบริโภคจากกองอาหารสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา